เป็ดเนาะ เอายัง
หมูนัดผมอยู่นี่เห็นไหม เห็นผมไหม
มึงก็ลุกขึ้นนะจู
ไม่เห็น
ให้กู
เอายัง
เอาแล้ว
วันนี้ครับผมวันนี้เราจะทำเมนู
เห็นผมไหมพี่มอนนี่
ผัดเส้นเหลืองนะครับพี่น้องมาเล่กันครับว่าผัดเส้นเหลืองฉบับทหารชายแดนใต้ก็ตั้มกันปันปือนะครับพี่น้องว่ามันจะร้อยสักแค่ไหนปล่อยเม็ดแล้ว ไม่จัดแบตตี้นี่ เอาขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำมันก่อนนะครับ ไฟมันร้อนนะครับตอนเดียวใส่อยาก ใส่น้ำมันก่อนนะครับ
ยกตุ้งเส้นเนื้อมูนดิ
ขอไข่หน่อยครับ
เป็นมือเป็น
อุ้ยไฟแรงอย่างแรงเลย
ผัดมีแล้วก็ดูประกันนะ
เนี่ยเขาเรียกว่าคนมีไฟ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
คนมีไฟอ่ะครับนอน
แต่ยังไม่มีใครนะครับ
คนมีไฟแต่ยังไม่มีใครอ๋อ
ปามพาม
เยอะจังอะจุ้ม
แล้วก็ใส่ หัวเทียมนะครับ
จีบหมูวันนี้แถมฟรีข้าวสาร2 ศอก
ทำเงยหน้ามองผมสูงเลย
เมื่อกันนี่มัน
เอียสมูก
เราได้ใส่หัวเทียมลงไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็ตามด้วย
ขอทิ้ง
ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นอยู่ไหนครับพี่น้อง
นั่นแหละครับจะขอบมือแล้วครับ
อ๋อไหนอ่ะ
นั่นแหละครับข้างถุงมันนะครับ
ไหนอ่ะ นี่มาตั้งถุงมันอ่อนเนี่ยนะครับนี่นะครับลูกชิ้น
มันจะงับมือแล้ว
มันจะกรอบมือแล้วนะครับพี่น้องแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยนะครับลูกชิ้นปลานะครับเราใส่
มันจะ
เดี๋ยว
ลงไปเลยนะครับหนึ่งถุงบรรจุครับพี่น้อง
ไม่
ใส่ลูกชิ้นเสร็จแล้วนะครับ
ยกเขา
ขอผัดลูกชิ้นให้พอ ลูกชิ้นมันเด้งๆนะครับลูกชิ้นมัน อะไรวะ
มันเด้งบันถือครับเด้งบันถือ
เนี่ยมันเด้งแบบนี้พอมันตึงๆนะครับพอลูกมันตึงๆแล้วก็เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะพี่น้อง
ลองเด้งให้ดูหน่อยครับ
ฮะ
เด้งให้ดูหน่อยครับเด้งยังไงครับ
เด้ง ตึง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 
ให้ผมตอกได้ไหมมู
ไข่นะ นะ
นี่กันว่ามาสภาพนี้
ตอกไข่ลงไปนะครับพี่น้อง อันนี้คือไข่เป็ดนะครับพี่น้องนะ ตอกลงไปเลยครับพี่น้อง
ตกให้จูไม่จูแล้วไหมจะตกบนว่าเปะอ่ะ
ไหนยังไม่ลงอ่ะ
เปลือกลงด้วยครับเปลือก
อย่าใส่เปลือกลงไปนะครับพี่น้องนะ
มันกรึบกรับกรึบกรับดีครับ
นั่นเลยใครกรอบ
ไข่กรอบ
นี่ครับไข่กรอบฉบับทหารชายแดนใต้นะครับพี่น้องนะ
อยากรู้คือ
กินทั้งเปลือกครับ
ต่อไปนะ จริง
อ๋อได้อยู่
ไม่บดีนะ
แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดๆก่อนนะครับพี่น้องนะ โอ้ยร้อนจังหู
ร้อนเอาใจเอาใต้เอากลางครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่กัน บอก
ร้อนจังหูเลย อ่ะใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วก็
ใครจะบอกว่าเดินฟังไป
บีบอะไรอ่ะซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยๆนะครับซีอิ๊วขาวหน่อยๆแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ
ผมว่าจะไม่มียึดลิงในเจียเนี่ย
น้ำตาลนะครับ
ปันสอบโอ้โห
โอเค
บ้านผมก็
ขอบคุณครับ
เลย
แล้วก็ใส่
บอกแค่จะเชื่อ
น้ำลงไปนะครับเพิ่มน้ำลงไปนะครับ
จับย่างมันนี่
ให้เส้นมันสุกนะครับต่อเดี๋ยว ทำไมแหลงกลางมั่งใต้มั่งอันนี้มั่วหมดแล้วนี่
มั่วเม็ดแล้วนี่
ล้างมากเลย
ไม่รู้พันธุ์แล้วนี่
มั่วเม็ดนี่
อีแหลงใต้มั่งอีแหลงกลางมั่งใช่ชาติ พันนี้เลยนะ
นี่แหละครับ
พี่เด็กเทพ
เส้นเหลืองลงไปนะครับพี่น้องใส่ลงไปเลยครับวอมลงไปเลยครับ
วัม วัมลงไปเลย
สองห่อนะครับสองห่อบรรจุครับวอมลงไปเลยแล้วก็อีกครึ่งนะครับ
แล้วสองหอครึ่งบรรจุ
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับ
วัมลงไปเลยพี่น้องเอ้ย
วอมลงไปเลยนะครับพี่น้องนะ
วมไปเลยหมายถึงว่าคว่ำลงไปเลย
ใช่แล้ว จำตาคว่ำไป ถ้าอันนะ ใส่ เส้นเหลืองลงไปแล้วนะครับแล้วก็ปรุงรสนะครับพี่น้องนะ ปรุงรสครับ คลุกน้ำมันหอยลงไปนะครับพี่น้อง
แล้วเมื่อกี้ยังไม่ปรุงครับ
กระทะไอความรวมมือจังฮิตมันเด้งตาม
ใช่ไหม คลุกน้ำมันหน่อยลงไปแล้วก็ใส่ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับหน่อยๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวมันเค็มครับ
อะไรนะครับคลุกเหรอครับ
คลุกลงไปนะครับ
ครับ
แล้วก็
เมื่อกี้ใส่แล้ว
น้ำตาลนะครับหน่อยๆอ๋อเราปรุงสองรอบนะครับรอบแรกปรุงให้มันไข่มันมีรสชาตินะครับและรอบสองนี้ปรุงให้เส้นมันมีรสชาตินะครับมันจะได้ร่อยๆนะครับพี่น้องนะ ใส่น้ำตาลนะครับ
มันจะเข้าทั้งในทั้งนอกเลยยังไม่หมอ
ใช่แล้วมันจะไม่ได้มีรสชาติ
ไม่พอไอ้ตัวไอ้บอกเลยไอ้นี่ไม่พอนี่
ตั้ง
Amazing.
มันจะได้จิ้มจนนะ
มันจะได้จิ้มจ้นใช่แล้วครับเสร็จแล้วนะครับเติมสีสันนะครับนิดหน่อยนะครับด้วย
ราคาไม่พอ ไฟเข้ามือ
อะไรแล้วเขาเรียก
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนะครับพี่น้องนะซีอิ๊วดำนะครับใส่หน่อยๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ นี่นะครับที่ก็เรียกว่าผัดซีอิ๊วนะครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้อง
ผมไม่เชื่อครับผม
ผัดซีอิ๊วของเรานะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องนะ ของทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับพี่น้องนะ ว่ารอยแดงเล่านะครับ กะทะสู้ชีวิตเหลือเกินนะครับ
นั่นในรถตาม
สปอนเซอร์เข้าได้
กลิ้งไปแล้วนะครับลูกชิ้นของเรา
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับกระตา
นี่ถ้าไม่บุบก็ไม่ใช่หมูนัดเชฟกระทะบุบเหล่านะครับพี่น้องนะ อันนี้เชฟกระทะบุบนะครับก็เลยใช้กระทะบุบไปก่อนนะครับพี่น้องนะ ต่อไปอาจจะเป็นเชฟกระทะเหล็กก็ได้นะครับไก่ตำผือรู้ไปแล้ว
เอาก็อาจจะไปนั่งโฆษณาขายประกอบเขาเป็นไปได้แล้ว
ใช่ไหม
มันเลย
เดี๋ยว
ปลาดีกอบกับปลาดีกอบ
จะไปมาสเตอร์เชฟไม่ได้เดี๋ยว
ปลาดีกอบกับปลาดีกอบ
อะไรเลย
เหมือนกัน
อันนี้ก็
ยกนอกมีขายยกผ้ากินปูน
สุกแล้วนะครับแล้วก็เราก็
คว่ำไปเลย
ใส่ผักลงไปเลยนะครับ
หัวคว่ำลงไปเลย
อันนี้คือผัก
เรียบร้อยขนาดเส้น
อะไรแล้ววะ
ปากกาลัง
กะหล่ำปีอ่ะ
ผักกะหล่ำปีนะครับเรียกไม่ถูกนะครับไม่รู้ว่าผักอะไรหยิบมาเองลืมชื่อนะครับ
ลำเดือนนะครับ
กะหล่ำเดือนนะครับไม่ใช่กะหล่ำปีครับ
เปลี่ยนดีไซน์เลย
พี่ หม้อ
เอา
หมอ
หาหม้อมาก็ได้
ก่อน
หม้อนั่นไหม
ได้
นี่บอก
ร่อยไหมวะสัวร่อยไหม
ร้อยเลยมู ไม่ร้อยปืนเหลา
ไม่รู้ผมได้
เอาตากันในป่าโซนนี้มูทำร้อยว่าเพื่อนแล้ว
ใช่ไหมเพราะว่าไม่มีใครทำ เลยใช่ไหม
ผมทำอยู่คนเดียว
มันกับ
นะ อย่างแต่ชุดเรานี่ที่อยู่ตัวนี้
ครับในส่วนเขาเนียนมูทำร้อยว่าเพื่อนแล้ว
ใช่ไหม
ถ้ามีชุดอื่นกันก็ มันต้องเป็นกล้องก่อรออะไรสักอย่างเลย
ใช่ไหม
มันมีจุดเราจุดเดียวเท่านี้มูทำร้อยว่าเพื่อนแล้ว
เอาซึ่งตกลงนี่สรุปนี่มูทำกินร้อยว่ากินไม่ร้อยนี่กูทำแม่งแล้วนะนี่
ร้อยครับร้อยครับ
แล้วเรากลับมาลองมาจิ้มแล่กับพี่น้อง
คำเล็กติดใจคำที่สองติดคอ
ทำอยู่ตามติดเสียง
ยัง หอมจังพี่น้องหอมอย่างแรงเลย กินแล้วรสชาติซีฟันปลื้มมัง
ผมไปได้ใจเลย
ลองมาชิมเลยกับพี่น้องนะ
เอาออกอีสานเลย
โอ้มันแซ่บหลายแซ่บหลายกับพี่น้อง เมนูนี้วัตตีแดดลาวกับพี่น้อง
ทำเป็นเหมือนกัน
เลือเจือ
แซ่บหลายๆเลย
ฟันไม่อานาทีอีสานบน
แซ่บหลายเด้อพี่น้องเมนูนี้
นี่ถ้าทำสัก10
สุดยอดครับ
นี่ถ้าทำสัก10 นาทีไม่ออกลูกเนื้อเลยเหรอ
ลูกเหนืออะไรเจ้า อันนี้ก็ อร่อยอยู่เจ้า อะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกัน
ครับ
กินอะไรนะ
มี
มีก็เดิม ไก่ตั้มมาไก่ตั้มไก่ตั้ม
ครับ
แล้วกินร้อยไหมตึง
ร้อยครับ
ร้อยไก่ตั้มมาไก่ตั้มไก่ตั้ม
หมูนัดครับ
ในป่านี้มุนัดทำร้อยว่าเพื่อนเลยครับโซนนี้ไม่มีใครเตียเตามุนัดเลยครับ
มันนะ ใช่ไหมพอ
ยังแต่จุดเราอ่ะ
เราแวกนี่ยังมูตั้มอยู่คนเดียวใช่ไหม
มันยัง
สุดยอดแล้วนะครับพี่น้อง เมนูนี้ว่าตี้เด็ดลาวนะครับ
เด็ดลาว
ว่าตี้
เด็ดลาว
อืม